สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาถามเกี่ยวกับนักการเมืองในดวงใจของพี่ๆนะคะอันนี้พี่ชื่ออะไรกันบ้างคะ
อ่าพี่ชื่ออุ๋มค่ะ
พี่
พี่วุ้นเส้นค่ะ
อ๋อหนูจะถามว่านักการเมืองในดวงใจของพี่อ่ะคือใครบ้าง แล้วก็ที่พี่ชอบนักการเมืองคนนี้เพราะอะไร
อ่ะก็ถ้าเป็นคำถามแรกนักการเมืองในดวงใจใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อ่าถ้าเป็นเราสองคนเราสองคนชอบอ่าคุณพิธาค่ะ
คุณพิธา
อืม
แล้วที่พี่สองคนชอบคุณพิธาเพราะว่าอะไรอะคะ
อ่าเขามีความเป็นธรรมต่อประชาชนค่ะแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนได้มากกว่า
อืมแล้วก็หนูหนูอยากรู้ว่าสิ่งที่พี่สองคนอยากให้เกิดขึ้นกับประเทศไทยคืออะไร
อยากให้เศรษฐกิจดีขึ้นการศึกษาดีขึ้นแล้วก็อ่า อยากให้มีแบบว่าช่วยเหลือประชาชนมากกว่านี้
อยากให้รัฐบาลเนี่ยได้เข้าถึง เอ่อประชาชนทุกๆคนด้วยไม่ใช่แบบว่าเข้าแค่แบบพวกที่มีฐานะหรือแบบมียศถาบรรดาศักดิ์สูงๆอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เข้าถึงแบบทุกชนชั้น
อืม โอเคค่ะขอบคุณพี่สองคนมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นักเรียนชั้นม .ห้า นะคะ ชอบนักการเมืองคนไหนคะ
ผมชอบไอติมพริษฐ์ครับ
ชอบเพราะอะไรคะ
เพราะว่าเขาเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็มีความคิดที่อยากจะพัฒนาประเทศครับ
แล้วในอนาคตอยากให้ประเทศไทยเป็นแบบไหนคะ
อยากให้ค่าสมัครสอบเข้ามหาลัยถูกลงแล้วก็อยากให้อยากให้เรียนฟรีจริงๆโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องจ่ายเป็นค่าสมัครแทน
ขอบคุณค่ะ
นักการเมืองในดวงใจของคุณคือใครคะ
พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเขามีความเป็นผู้นำสูงค่ะ แล้วก็มีความรู้รอบด้าน
แล้วสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นกับประเทศไทยมากที่สุดตอนนี้คืออะไรคะ
ทัวร์บอลค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าจะได้ไปดูบอลหลาย ๆ ประเทศค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ ดรอัญชลี นิลสุวรรณ อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ นั่นก็คือ
สวัสดีค่ะ
คืออาจารย์เนี่ยมีนักนักการเมืองในดวงใจไหมคะ
เอ่อนักการเมืองในดวงใจก็จะชอบเป็น นายชวนหลีกภัยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่า จากประวัติของท่านเนี่ย ท่านเป็นถ้าเป็นเด็กที่แบบว่าครอบครัวครอบครัวไม่ได้เป็นไม่ได้มีไม่ได้มีฐานไม่ได้มีฐานครอบครัวที่มาจากทางนี้ แต่ว่าเขาเรียนมาด้วยตนเอง แล้วก็ฝ่าฟันมาด้วยตนเองจนกระทั่งได้เป็นได้ทำงานตรงนี้ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ แล้วสิ่งที่อาจารย์อยากให้เกิดขึ้นกับในประเทศไทยมากที่สุดคืออะไรคะ
อยากให้ ให้มีเอ่อ มีเขาเรียกประชาธิปไตยที่แท้จริงไหมคืออยากให้มี ให้ให้เราเลือกตั้งกันด้วยความ คือ ไม่ไม่ไม่ให้ซื้อเสียงอ่ะหมายถึงว่าให้เราเลือกอย่างอย่างมีความรู้เนอะว่านโยบายอันนี้เป็นยังไงอะไรประมาณนี้แล้วก็ นั่นแหละอยากให้แก้รัฐธรรมนูญคือไม่อยากให้มีการปฏิวัติ แล้วเออแล้วก็ อาจจะเป็นคำพูดของของที่เขาโฆษณากันเนอะคือเราไม่อยากให้ทหารยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลยจริงๆประมาณเนี้ยค่ะ ตอบตรงคำถามไหมอะ
ตรงค่ะยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
โอเค ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
สัมภาษณ์นะคะนักการเมืองในดวงใจคือใครเหรอคะแล้วเหตุผลที่ชอบคือ
อ่าเหตุนักการเมืองในดวงใจอะคือท่านชัชชาติครับเพราะว่าเขาเป็นคนเปิดกว้างกับความคิดเห็นต่างๆแล้วก็ ทำงานให้เราเห็นได้ครับ
แล้วอยากให้ประเทศไทยในอนาคตเป็นยังไงคะ
อยากเห็นประเทศไทยมีคนแบบท่านชัชชาติมากขึ้นครับจะได้แบบมีคนมีความแสดงความคิดเห็นได้เพื่อที่จะไปพัฒนาประเทศครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะนักการเมืองในดวงใจที่ชื่นชอบคือใครคะ
นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ทำไมถึงชอบเขาคะ
เพราะว่านโยบายเขาดี หลักการดี
แล้วก็อนาคตอยากให้ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงอะไรมากที่สุด
อยากให้ปรับปรุงเศรษฐกิจอยากให้เศรษฐกิจดีขึ้น
ขอบคุณค่ะ นักการเมืองในดวงใจที่ชอบคือใครคะ
อ่าพิธาครับ
ทำไมถึงชอบคะ
ก็อยากอยากอ่าได้อะไรใหม่ๆ ครับผม
แล้วก็อนาคตอยากให้ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงอะไรมากที่สุด
ก็เศรษฐกิจ อยากให้เศรษฐกิจดีกว่านี้ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
คุณชอบนักการเมืองคนไหนที่สุดในประเทศไทยครับ
ชอบพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะ
เพราะอะไรถึงชอบพิธาครับ
เพราะว่าเขามีอุดมการณ์
สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นกับประเทศไทยมากที่สุดคืออะไรครับ
อยากให้การศึกษาไทยพัฒนามีคุณภาพมากกว่านี้ค่ะ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
คือพวกหนูอยากจะมาสอบถามว่านักการเมืองในดวงใจของคุณพี่คือใคร
วิโรจน์ครับ
แล้วอยากให้ประเทศไทยพัฒนาขึ้นยังไงคะ
ทำไมนะก็คือการศึกษาไปให้ไปถึงพวกเด็กตามชนบทนะครับ
ค่ะ มีอะไรอีก
อืมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ